เป็นในหนึ่งผลงานที่ลูกค้าสักเป็นครั้งแรก อย่างว่านะครับก็ธรรมดาการสักครั้งแรกก็ดูท่าทางจะตื่นเต้นเอาเรื่องอยู่ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคครับ เพราะจิตใจเขามุ่งมั่นมาทำแต่แรกอยู่แล้ว เจ้าดอกนี้หน้าตาไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ และก็ชื่อจะไม่ค่อยคุ้นด้วยนะครับ ดอกนี้มีชื่อว่า Geranium หรือดอกปากนกกระเรียน ด้วยลักษณะของตัวก้านที่ยาว เหมือนขานกกระเรียน แล้วตัวดอกตูมก็จะมีความคล้ายๆกับปากนกกระเรียน ลูกค้าอยากได้เป็นงานเงาขาวดำ งานนี้ก็ใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่ ถามว่าลูกค้าพอทนไหวไหม ลูกค้าบอกพอทนไหวครับ เพราะว่างานมันก็ไม่ได้ไซส์ใหญ่เท่าไหร่ หลังจากที่เราลงเส้นลงเงาเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ขาวเก็บงานให้มีมิติเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด ก็เรียบร้อยสำหรับผลงาน ดอกไม้ไซส์ไม่ใหญ่กำลังดี ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับงานแรกของลูกค้า ก็เอาใจช่วยลูกค้าน่าดูครับ เพราะว่าตอนแรกก็ดูกังวลกังวลแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ในคลิปหน้าจะมีงานสักอะไร เป็นการสอนสักอะไร คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ จะได้นำไปปรับปรุง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ